ก็มาดีครับรอเธอจะพอดีก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาที่ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด
แล้วเย็นนี้มึงจะกลับบ้านเลยเหรอ
อืม
ให้กูไปส่งเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกพี่ผมกลับเองได้อะ รบกวนพี่เปล่า
ใครบอกรบกวนวะ
สอน อย่าเพิ่งรีบกลับนะ พี่มีธุระจะคุยด้วยอะ
สรุปมึงจะให้กูไปส่งเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ พี่คุยธุระเถอะ
จวิน
มีอะไรอีก
มึงอยากไปเที่ยวบ้านกูปะ
เดี๋ยวมาให้คำตอบแล้วกัน ป้าเจ๊ ขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
ว่าไง
คือ ผมขอไปเที่ยวบ้านพี่สอนที่ใต้ได้ปะ ได้ปะ
แล้วแต่ป๊าเลย น้องมันก็โตแล้วด้วย
เออ อยากไปก็ไป แต่ไม่ไปรบกวนสอนมันนะ
โหป้ารบกวนอะไรผมโตแล้วเนี่ย นั่นไงพี่สอนเขาเดินเข้ามาแล้ว ป้าคุยเองเลยแล้วกัน
คนหนึ่งวันดีครับ
สวัสดีลูก
เอาชาเย็นไหมสอน
ขอบคุณครับ
ไปด้วยเจ๊
เห็นเจ้าวินมันบอกว่า สอนชวนมันไปเที่ยวบ้านที่ใต้เหรอ แล้วจะไปกันเมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้สายๆครับผมซื้อตั๋วเครื่องบินมาแล้ว
เจ้าวิน เองอะเก็บเสื้อผ้าได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเครื่อง ลุงฝากจิ้นมันด้วยนะ
ได้เลยครับ
เฮ้
อ้าวสวัสดีครับพี่ฮาโน
เรียกกูว่านูเฉยๆก็ได้ แล้วนี่ น้องชายพี่ไทยมันเหรอ หน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย
เพื่อนน้องชายไทยมัน
อืม
โอเคปะเข้าบ้านกัน
พี่สอน ทั้งหมดนี่ของพี่ปะ
ของแม่กูอะ
แม่พี่โคตรรวยอ่ะ
สนใจเป็นสะใภ้แม่กูปะล่ะ
นี่นี่นี่ มึงกับน้องอะ สนิทกันเหรอวะ
กูเห็นมันมาตั้งแต่เด็กๆอะ
ไอ้ยะเลี้ยงต้อยนี่หว่า
กูกูเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
เอ้า
น้องรักไอ้ไทยมัน ช่วงนี้มันมาอยู่กับกูก็ต้องดูแลป่ะวะ ไม่ไทยด่ากูตายห่า
โอ้โห ไม่งั้นพี่ไทยก็ต้องรักมากเลยนะเนี่ย มึงถึงปฏิบัติพัดวีขนาดเนี้ย แต่กูอะ ไม่เคยเห็นมึงอยู่กับเด็กได้เกินห้านาทีเลยวะ กูแค่ไม่ชิน
เออ เข้าบ้านจวิน ไป เรื่องที่ป้าน้อยเป็นไงบ้างวะ
ก็ซื้อไว้อะดิ คนอย่างแม่มึงเหรอจะไม่ซื้อ แต่ก็ บ่นป้าแกเขาไปหน่อยนึง กูนี่ปามแล้วนี่ คุณนายเขาฟังซะที่ไหน ต้องให้มึงพูดอ่ะเขาถึงจะเชื่อ
อะไรของพี่เนี่ย
มึงมองอะไรน้องกู
น้องพี่เท่อะ ผมชอบ พี่ตบปากผมทำไมเนี่ย ห่วงแม้กระทั่งน้องชายตัวเอง แค่มองก็ไม่ได้
มึงเจอไอ้นูไม่กี่นาที มึงก็ชมว่าแม่งเท่แล้วแถมจะบอกว่าชอบอีก ใจง่ายสัตว์
ผมก็พูดตามที่คิดอะ
แล้วกูไม่เท่ไง
ไม่
เดี๋ยวกูจะทำให้มึงพูดคำว่าเท่คาอกกูแน่จวิน เดี๋ยวมึงรอนี่นะ เดี๋ยวกูมา
พี่ไปไหนอะ
ไปเยี่ยว หรือมึงจะไปช่วยถือ
อืมช่วยถือ ใช่เหรอวะ รูปหล่อเยอะเลย
โอ้ยร้อนมันตับอีละเบิดขับรถไปลาดแป๊บเดียวเนี่ยร้อนมันไฟเผาล่างอะ
แม่ครับ
เว้ยไอ้ไอ้ลูกคนนี้นี่มาตั้งแต่เมื่อไรทำไมไม่บอกแม่เนี่ยฮะ หรือใส่ไม่บอกแม่เนี่ยมา
จวิน นี่แม่กู แม่ครับ นั่นจวินน้องรักไอ้ไทยที่เคยเล่าให้ฟัง
สวัสดีครับคุณป้า
หวัดดีลูก เพื่อนซ้อนมันเรียกแม่ก็ได้
ครับแม่ หล่อขึ้นนะเนี่ย
ไอ้จุ้นมึงเมาแล้วเนี่ย
เข้ามาที่ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาก็มาดีครับรอเธอจะ